เคยได้ยินไหมครับว่าถ้าเราทำหลาย ๆ อย่างพร้อมกันเนี่ยนั่นแปลว่าจริง ๆ แล้วเราไม่ได้ทำอะไรเลย แนวคิดนี้ไม่ได้ใช้กับแค่การกระทำในชีวิตประจำวันนะครับการบริหารทีมบริหารคนการบริหารธุรกิจ สามารถใช้หลักคิดนี้ได้ทั้งสิ้นเลย ซึ่งตัวอย่างของมันมีอะไรบ้างวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับเพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยหลายครั้งเราสอนเสร็จแล้วนักศึกษาก็เอาความรู้ไปใช้แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบใช่ไหมครับซึ่งเราเสียดายนะครับไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นฉะนั้นวันนี้เลยเป็นที่มาที่เอาเรื่องต่างๆประสบการณ์ต่างๆทั้งที่เจอมาแล้วก็ที่ไปสอนอยู่ในมหาลัยเอามาเล่าสู่กันฟังในช่องนี้ฉะนั้นก่อนไปฟังนะครับอย่าลืมกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับและถ้าหากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็สนับสนุนผมได้โดยการช่วยกันคอมเมนต์กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยมันจะทำให้คนอื่นๆเนี่ยเห็นคลิปวิดีโอของผมมากขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยการที่ทำหลายอย่างพร้อมๆกันหรือว่ายกตัวอย่างเช่นเรื่องของการพูดหลายอย่างพร้อมๆกันนะครับผมนึกถึงเหตุการณ์นะครับอยู่เหตุการณ์หนึ่งนะก็คือเหตุการณ์การหาเสียงของบิลคลินตันในปี 1992 ครับเรื่องนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะมาจากหนังสือที่ชื่อว่า Made to Stick นะครับของ Chip Heath แล้วก็ Dan Heath นะครับสองคนนี้เขียนหนังสือที่ชื่อว่า Made to Stick นะครับแปลเป็นภาษาไทยติดอะไรไม่เท่าติดหนึบซึ่งจะมีอยู่บทนึงครับที่พูดถึงการหาเสียงของบิลคลินตันเป็นตัวอย่างของการหาเสียงที่ประสบความสำเร็จนะครับภายใต้สถานการณ์ที่ยากมากๆลองคิดดูว่าลำพังธรรมชาติของการหาเสียงทางการเมืองเนี่ยก็ยุ่งยากซับซ้อนอยู่แล้วใช่ไหมครับตอนนั้นเองบิลคลินตันยังมีสถานการณ์ที่ยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนขึ้นไปอีกนั่นก็คือการที่เขาเนี่ยต้องรับมือกับข้อกล่าวหาว่านอกใจภรรยาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบิลคลินตันเป็นคนที่คิดอะไรได้หลากหลายอย่างมีอยู่หลากหลายนโยบายที่เขาอยากทำเช่นในการปราศัยหาเสียงครั้งหนึ่งนะครับเขาพยายามที่จะอธิบายในเรื่องของงบประมาณสมดุลของประเทศเพื่อที่จะชูขึ้นมานะครับว่าเขามีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการจัดการเศรษฐกิจดียังไงเขาพยายามที่จะอธิบายเรื่องงบประมาณสมดุลครับให้ทุกๆคนได้ฟังให้ทุกคนได้เข้าใจว่าตัวจริงทางเศรษฐกิจเนี่ยต้องเป็นเขาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงบประมาณเรื่องของการจัดสรรงบประมาณเรื่องของแผนในการพัฒนาเศรษฐกิจเพราะในขณะที่อีกพรรคหนึ่งครับเขาแสดงจุดยืนในเรื่องนี้ขึ้นมาทำให้บิลคลินตันเนี่ยรู้สึกว่าเขาต้องชูเรื่องนี้ให้เหนือกว่าด้วยการอธิบายว่าเขาจะมีการลงรายละเอียดอะไรบ้างซึ่งนั่นดูเหมือนกับจะเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมครับแต่ว่าที่ปรึกษาในการหาเสียงของบิลคลินตันเองเนี่ยซึ่งตอนนั้นก็คือเจมส์คาร์วินนะครับบอกว่าเขาห้ามไม่ให้คลินตันพูดเรื่องนี้ในการปราศัยเลยซึ่งก็เป็นที่ขัดใจของบิลคลินตันว่าทำไมถึงไม่อยากให้เขาพูดในเมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูดแล้วดูได้รับความสนใจแล้วเขาเองเนี่ยดูจะรู้เรื่องเยอะกว่าสามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่าหรืออาจจะเก่งกว่าคนนั้นๆด้วยซ้ำไปเลยเป็นที่มานะครับที่ทีมที่ปรึกษาในการหาเสียงของคลินตันเนี่ยได้มาพูดคุยกันแล้วก็มาลองวางแผนเพื่อที่จะหารือว่าจริงๆแล้วในสิ่งที่บิลคลินตันมีซึ่งมีเยอะแยะเลยเขาทำได้ดีหลายอย่างเขาเก่งหลายอย่างเขาควรที่จะมีแผนในการสื่อสารในเรื่องไหนออกมาบ้างยังไงดีแล้วก็ตัดไปตัดมานะครับจากการเสนอไอเดียมาหลายอย่างคลินตันรู้อะไรบ้างคลินตันเก่งอะไรบ้างคลินตันอยากจะพูดอะไรบ้าง list ออกมานะครับแล้วก็ตัดออกไปทุกอย่างเหลืออยู่แค่อันเดียวเลยคือปัญหาอยู่ที่เศรษฐกิจเป็นคำง่ายๆคำเดียวแม้กระทั่งคุณยายคุณป้าคุณลุงข้างบ้านก็พูดคำนี้ได้ทีนี้คุณลองนึกดูนะครับมันขัดใจบิลคลินตันตรงที่ว่าคำนี้มันดูธรรมดามากใครๆก็พูดคำนี้ได้เด็กที่ยังเรียนไม่จบชั้นประถมก็พูดคำนี้ได้ว่าปัญหาอยู่ที่เศรษฐกิจฉะนั้นเขาเองในฐานะคนที่จะก้าวมาเป็นผู้นำประเทศเนี่ยเขาเลยมีความรู้สึกว่าเขาต้องแสดงความเชี่ยวชาญลงไปให้คนเห็นว่าเขาเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจดียังไงเลยเป็นที่มาที่แต่ละครั้งในการหาเสียงของบิลคลินตันที่ผ่านมาเขาพยายามที่จะอธิบายสาธยายให้ความคิดเห็นลงลึกในรายละเอียดเพื่อให้คนได้เห็นว่าเขาเนี่ยเก่งจริงๆและสุดท้ายเนี่ยเขาโดนทีมที่ปรึกษาของเขาห้ามไว้เพราะเขาบอกว่าบิลถ้าคุณอยากจะทำทุกๆอย่างพร้อมกันเนี่ยคุณอยากจะพูดเรื่องเศรษฐกิจคุณอยากจะพูดเรื่องอนาคตคุณอยากจะพูดเรื่องที่คุณรู้คุณเข้าใจเพราะคุณเป็นคนเก่งแต่ถ้าคุณพูดทุกๆเรื่องนั่นแปลว่าคุณไม่ได้พูดอะไรเลยส่วนตัวผมเห็นเรื่องนี้แล้วชอบมากๆแล้วทีนี้พอเราเอามาลองนั่งคิดดูดีๆนะครับเรามาลองวิเคราะห์ในเชิงธุรกิจดูเมื่อกี้เป็นในเชิงของบุคคลใช่ไหมเวลาเราจะพูดอะไรสักเรื่องหนึ่งเหมือนผมอยากจะเล่าหลายเรื่องในช่องนี้แต่ถ้าสมมติผมเล่าทุกเรื่องในคลิปคลิปเดียวเลยก็อาจจะไม่ได้มีคนฟังอย่างเช่นวันนี้ผมก็ตั้งใจมาเล่าเรื่องนี้เรื่องเดียวแล้วผมก็อยากจะ reflect นะครับสะท้อนให้ทุกคนได้เห็นว่าเอ้ยผมลองนึกเทียบกับภาคธุรกิจว่ามันมีอะไรที่มันคล้ายกันบ้างคุณลองนึกภาพตามนะอันแรกเนี่ยร้านอาหารโอเค list ชื่อร้านอาหารที่อยู่ในดวงใจทุกคนมาผมมีอยู่ 2-3 ชื่อหนึ่งผมชอบบอนชอนบอนชอนคือไก่ทอดเมนูที่เขาทำได้ดังทำได้ดีคือไก่ทอดเขาทำมันอื่นอร่อยไหมอร่อยแต่เวลาเขาอยากจะสื่อสารตัวเองเขาสื่อสารว่าไก่ทอด KFC เขาสื่อสารว่าไก่ทอด MK สุกี้พิซซ่าคอมพานีพิซซ่าสเวนเซ่นไอศกรีมและมีอยู่หลายๆร้านมากๆนะครับแม้กระทั่งร้านอาหารตามสั่งร้านอาหารที่ทำเมนูหลากหลายอย่างแล้วก็อร่อยมากๆด้วยผมคิดว่าเผลอๆเนี่ยเขาอาจจะทำไก่ทอดอร่อยกว่า KFC หรือว่าบอนชอนก็เป็นไปได้นะแต่เขาทำอร่อยหลายอย่างแล้วเขาทำดีหลายอย่างแต่สุดท้ายผมจำอะไรเขาไม่ได้เลยวันนี้ภาพที่เข้ามาหาผมจำได้ในสิ่งที่มันแสดงแทนตัวตนเขามันเหมือนกับว่าถ้าคุณพูดหลายๆเรื่องมันแปลว่าคุณไม่ได้พูดอะไรเลยถ้าธุรกิจคุณโฟกัสไปในหลายอย่างแปลว่าคุณไม่ได้โฟกัสอะไรเลยถ้าธุรกิจคุณเชี่ยวชาญหลายเรื่องเวลาลูกค้าต้องการคนที่เก่งที่สุดในเรื่องนั้นๆเขาก็จะไม่นึกถึงคุณเหมือนกันซึ่งผมว่าเรื่องนี้สำคัญนะครับเราเอาไปคิดตกผลึกดูว่าธุรกิจที่เรากำลังทำอยู่เรากำลังโฟกัสหลายเรื่องเกินไปจนกลายเป็นไม่ได้โฟกัสอะไรเลยหรือเปล่าหรือถ้าคุณกำลังบริหารทีมอยู่คุณบอกว่า priority ของทีมที่ต้องการให้ทำมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 การที่มี 10 priority มันอาจจะแปลว่าคุณไม่มี priority กับอะไรเลยและบางครั้งผลงานที่มันออกมาไม่ดีอาจจะไม่ใช่เพราะทีมงานของคุณไม่เก่งแต่เพราะคนที่ยืนออกคำสั่งตรงนี้บอกว่าทุกอย่างสำคัญหมดเลยช่วยทำทุกอย่างให้มันดีหน่อยมันอาจจะเป็นที่เราก็ได้นะครับดังนั้นหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกด subscribe นะครับติดตามกดกระดิ่งกันไว้จะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆและความรู้ในการพัฒนาตัวเองที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันนะครับและถ้าหากชอบคลิปวิดีโอนี้อยากสนับสนุนผมทำได้ง่ายๆครับแค่กดไลค์แล้วก็กดแชร์คอมเมนต์ไปด้วยนะครับมันจะทำให้คนอื่นๆเนี่ยเห็นคลิปวิดีโอของผมมากขึ้นและเหมือนเดิมนะครับอยากให้ผมมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังอยากให้แชร์เรื่องอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะหาโอกาสมาเล่าให้ฟังและสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันและก็ฝากกดไลค์ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้ผมไปแล้วอย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ